นี่นะผมอยู่ตรงนี้เลยนะผมอยู่มุมนี้เลยนะ
อ่ะ อ่ะ มุมนี้เลย
โอ้ยพี่ตาย พี่แต่วันนี้ผมซวยจริงๆพี่ โอ้ซวยแบบ
มันจะมีอย่างนี้แหละมึงจำวันที่กูชวนมึงจบแคมป์นู่นนี่นั่นแล้ววันที่เกมทั้งวันน่ะไอ้เหี้ย
พี่ เอ้ยเดี๋ยวพี่ขึ้นรถกับผมได้ไหม
ทำอะไรอ่ะ
นิดนึง
ไม่เอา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 
เอ้ยนี่ขึ้น หน่อย
ขึ้นไปไหนจะไปไหน
เดี๋ยวไปตรงฟู้ดใกล้ๆ
ไปทำอะไรอ่ะ
ครับเดี๋ยวผมจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังมันแบบ
อ่ะว่าไป
มันต้องเล่าจริงๆเดี๋ยวมันต้องไปดูเหตุการณ์จริงสถานที่จริง แบบโอ้ มันร้อนที่สุดในชีวิตแล้วอ่ะเนี่ยคือผมขับมาเส้นนี้ใช่ไหม
อ่ะ
ครับเนี่ยผมก็ขับรถหนีตำรวจมาจากเส้นนี้แหละเพราะผมเพิ่งไปปั๊มบนมาไอ้ปั๊มหอยมา
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
แล้วก็หนีมาเส้นนี้ปั๊บผมก็ขับรถตรงมา
อ่ะ ขับปั๊บ
ปึ๊บ พอมาถึงตรงนี้
ขับ อ่ะ
ปั๊บ เนี่ยถึงตรงไหนเอ้ยเมื่อกี้
อ่ะ อ่ะ
อันนี้ถึงอันนี้
อ่ะตรงนี้อ่ะตรงนี้อ่ะตรงนี้อ่ะ
ถึงตรงนี้ผมก็ขับมาอย่างนี้แหละตำรวจก็ไล่ผมมา4
อ่ะ อ่ะ
คัน
สี่คันลุมเอามึง
ตำรวจไล่ผมมา4 คันใช่ไหมครับผมก็ขับเลนนี้ขับตรงนี้เลยตรงนี้มุมนี้เลย
อ่ะตรงนี้
ปั๊บ อยู่ดีๆ
อ่ะ
มีรถ R32
เป็นไง
พุ่งมาจาก ตรงเนี้ย
อ่ะ
พุ่งขึ้นมาฟูลอยมาชนตรงเนี้ย
อ่ะ
โอ้รถผมหมุนฟูตำรวจยิงยางบักเข้าไป1 ล้อ ปุ๊บผมเลยหนีต่อเนี่ยฟังนะครับ
อ่ะ อ่ะ
ผมเลยหนีต่อ ปึ๊บ ผมก็เลยปึ๊บพอกลับรถได้จริงผมก็หนีต่อผมหมุนละ
อ่ะหมุนหมุนอันนี้คือหมุนมาแล้วหมุนมาแล้ว
แถวนี้แหละ แล้วก็
ขับต่อ
ตรงกลับมาได้
อ่ะ
ตำรวจก็ไล่มา พอไล่มาปั๊บเหมือนผมเสียหลักตรงเสาหน้า
เสียหลักอ๋อคือเลี้ยว
เพราะว่ายางมัน
ยากเลี้ยวยากถูกไหม
ใช่ครับมันเลี้ยวยากมากมันเป็น P20 แล้วยางมันแบบเสียหลักผมก็เลยโดนยิงยางอีกทีตรงนี้
อ่ะ ยิงอ่ะโดนยิงอีกทีหนึ่งตรงนี้อ่ะ
นี่ น่าจะมุมนี้แหละมุมนี้ปั๊บ
มุมนี้เลย
ใช่ครับผมชนทักเสานี้เอ้ยเสานี้
ชนเสานี้ด้วย
ชนเสานี้เลยเสานี้ครับ
อ่าความเร็วเริ่มตก
ปึ๊บแล้วผมก็โดนยิงยางอีก1 ล้อผมแตกสองล้อหลัง ปึ๊บผมก็เลยคิดว่า
คิดว่าเราจะขายจุด10ดีไหม
ไม่ใช่ครับ
อ๋ออ่าต่อ
ผมเลยคิดว่าผมจะไปไฮเวย์แล้วผมจะซ่อมรถ
อ่าก็คือขายในทางตรงละ
แล้วผมก็ซัดตรงไฮเวย์ ผมก็ขับไปยางผมก็แตก2 ล้อผมก็
อ่าคืออันนี้ฝืนอยู่คือฝืนไปให้ถึงจุดให้ได้
ขับไป นี่แหละครับ ขับไป
อ่า
แต่ยางยังแตก2 ล้ออยู่นะครับแต่ตำรวจ
อ่ายังไม่ซ่อมยังไม่ซ่อม
ก็ไล่ 4 คัน ผมก็ขับ
ก็ถือว่าหนีได้ดีนะถือว่าหนีได้ดีหนีได้ดี
ไปมา ตรงมามุมนี้
อ่าตรงนี้
ปึ๊บเหมือนผมแบบจะเบรกไม่อยู่
อ่า
ผมจะชนตรงนี้แหละผมเลยหักหันกลับมาเลี้ยวได้
อ่า หัก อ่าเดี๋ยวได้
ครับแล้วก็ลงไปข้างล่าง
ลงมาอ่าเหินลงมาเสร็จปุ๊บ
ลงมาปึ๊บแล้วผมก็ขับตรงไป
อ่า
ปึ๊บตำรวจก็ไล่มาแล้วก็เริ่มยิงยางล้อที่สาม
อ่า
ได้ปึ๊บแล้วรถผมก็หมุน
หมุน
หมุนแถวนี้นะครับแล้วก็กลับตัวมาได้เหลือล้อหนึ่ง
หมุนตรงนี้ อ่า
ปุ๊บผมก็ขับตรงไป ปึ๊บ เหมือนจะ มุมนี้รถผมไม่ไหวแล้ว
อ่า มากันแล้วได้ดีต้องซ่อมแล้ว
มุมนี้เลยครับ ต้องซ่อมผมก็เลยแบบโดนสี่ล้อที่สี่มาปุ๊บผมก็เลยขอซ่อมปุ๊บแล้วเขาก็ให้ซ่อมผมก็ลงไปซ่อมปั๊บทีเนี้ยผมก็ขึ้นรถ
อ่า ขึ้นรถ
ผมก็เลยว่าพร้อมแล้วครับ
อ่ากำลังจะออกตัวแล้ว
แล้วกำลังจะออกตัวปุ๊บตำรวจก็โอเค พอตำรวจโอเคปุ๊บผมก็เลยขับมา ผมหักเลี้ยวขวาปั๊บผมนี่นะผมอยู่ตรงนี้เลยนะผมอยู่มุมนี้เลยนะ
ปึ๊บ อ่ะ อ่ะ มุมนี้เลย
โอ้ยพี่ตาย
ไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรวะ ไอ้สัตว์ อันนี้อะไรวะอันนี้คือเหตุการณ์จริงเหรอคือตรงนี้คือมาคือแล้วสลบตรงนี้ถูกไหม ไอ้ที่เหมือนจริงสัตว์เลยอ่ะ ไอ้เหี้ย มึงไม่ว่าเหมือนจริงอ่ะไอ้มืด มึงได้เหมือนจริงจัดเลยมึงไม่ต้องสลบจริงก็ได้เว้ย โอ้ มึงเล่นแบบสมจริงเกิน โหน้องสมจริงไงเปล่าบางที
ผมเล่าต่อ
อ่ะแล้วต่อ
ก่อนอาจจะถึงว่าผมแบบผมยังพอมีสติอยู่ผมก็ขับไปมุมเมื่อกี้แหละ
อ่ะ อ่ะมุมเมื่อกี้เลย
ครับ แม่งมี buggy คันหนึ่งขับมาแม่งขับย้อนสอน
ทำไม ครับย้อนสอนอ่ะ
ชนผมปึ้ง แล้วตำรวจก็แบบชนปุ๊บแล้วรถผมหมุนเลย ตรงนี้ตำรวจก็ขับตามมาสี่คัน
อ่ะ อ่ะตามจะเอาให้ได้
แล้วผมก็เลยตะโกนแบบเอ้ยอย่าเพิ่งยิงผมเลยครับผมโคตรซวยเลยวันนี้ผมแบบผมโดนชนทั้งวันเลยอะแต่ว่ามันมีกระสุนเม็ดหนึ่งลอยเข้ายางปุ๊บ
อ่า อ่าอ่าอ่า ปึ๊บอ้ำเรียบร้อยรถเนี่ย
แล้วทีนี้ตำรวจคนหนึ่งก็ตะโกนมาว่าอย่าไปยิงเขาเลยสงสารเขาเขาโดนชนมาตลอดเลยตำรวจพูดอย่างนี้กับผม
<laughs>
อะ ตำรวจพูดแบบนี้กับผมเลยอะ ผมเลยแบบเต็ดยางมัน
มันไปแล้ว
ยางผมแตกไปแล้ว
มันไปแล้ว
ใช่ครับผมเลยแบบโอ้ผมแบบท้อแบบท้อมากเลยคือแบบ แม่งซ่อมรถก็โดนชนใช้กล่องได้กล่องเดียวทั้งแบบ
อ่า
ขับรถพุ่งลงน้ำไป
อ่ะ
แล้วผมก็ดำหนี
ลำหนีเลย
แล้ว ผมหนีได้รอดแล้ว
รอดแล้ว
ตำรวจหาไม่เจอ
อ่ะ
ผมจมน้ำตาย ผมจมน้ำตายแล้วผมขึ้นมาปุ๊บผมยังมีสติอยู่นิดนึง อยู่ไหมครับ
เออต่อ
ผมยังมีสติอยู่นิดนึง ตำรวจเขาพูดขึ้นมาว่า โหนี่ผมหาไม่เจอแล้วนะครับเนี่ยผมกำลังจะกลับแล้วแล้วเหมือนเห็นหางตา สรุปเจอศพผม คือกำลังขับรถกำลังจะกลับกันหมดแล้วอ่ะกำลังจะกลับกันหมดแล้วเหมือนหางตาเขาเห็น
เออ ใช่หรอ
สรุปรอบนั้น 21,000
ไอ้เหี้ย มึงทำ มึงทำบุญเถอะเอาจริง นี่รอหน่อยครับหมอ หาเลือดด้วยไอ้สัส
เตียงสองเลยครับ เตียงสองครับ
มีแพนด้าด้วยว่ะของตัวเอง
เตียงสองครับ ตรงนี้ครับ
อะไรนะเพื่อนสาวตายน้ำ
ครับ